ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย
เติมเข้าด้วย S-26 PE Gold โฉมใหม่ที่ไม่ได้มีแค่สารอาหารสำคัญ 9 อย่าง แต่ยังมีสารอาหารดีๆ อีก 9 ชนิด
มาแล้วครับคุณผู้ชม8โมงเช้า20 และ 37 นาที
ครับผม
37
23 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเวลามันเป็นวันจันทร์มันอาจจะเบลอนิดนึง
<laughs> ครับ
ถึงแม้ว่าเราเป็นพิธีกรมืออาชีพ แต่มันต้องนิดนึง เพราะเราเป็นคนนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
เอาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยดีกว่า โครงการนี้หลายคนชอบมาก คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก ที่กินยากเนี่ย
ค่ะ
ชอบมากโครงการนี้เพราะ
ใช่
ครับ
รายการเราได้จัด
สุดๆ
Campaign 60 Days Challenge อันนี้ไม่ได้ลดน้ำหนักนะฮะ
อือหือ
ครับ
แต่เป็นโครงการตัวเล็กตัวเล็กจัดหนัก
ค่ะ
อ่า
ที่มาช่วยคุณแม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินยากช่างเลือก
อือหือ
เพราะเราเลยเห็นว่าเด็กตัวเล็กเนี่ยเรื่องใหญ่ครับทุกคนฮะ
ใช่เรื่องใหญ่จริงๆนะคะสำหรับพ่อแม่อ่าฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นความกังวลใจของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูภาพประกอบนะเพราะพ่อแม่นี่ส่วนใหญ่คุณผู้ชมอาจจะกังวลว่าอะไร ถ้าลูกกินยากเนี่ยช่างเลือกแบบนี้เนี่ย จะทำให้ลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือเปล่า
อือหือ
จนกลายเป็นเด็กตัวเล็ก ในบาง <laughs> ครั้ง
ใช่
หลานบางคนผมเห็นตัวเล็กๆนะฮะ
จริงค่ะ
ครับ
วันนี้นอกจากจะมีนมผง S-26 PE Gold โฉมใหม่เปิดตัวช่วยเสริมสารอาหารแล้ว เรายังมีนี่ครับคุณผู้ชม เข้าไปเป็น member ด่วน
ค่ะ
ครับ
เข้าไปติดตามรายละเอียดด่วน PE Club ชมรมเด็กตัวเล็กมีทั้ง Facebook ทั้ง Line นะครับที่มาพร้อมอยู่เคียงข้างคุณพ่อคุณแม่นะฮะตลอดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เด็กตัวเล็กกินยากช่างเลือก รวบรวมข้อมูลเคล็ดลับช่วยปรับพฤติกรรมลูกเด็กตัวเล็กกินยากโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
และยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยครับคุณผู้ชม
อือหือเลิศ
นะฮะสนุกสำหรับครอบครัวทุกเดือนที่โรงพยาบาลชั้นนำเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจัดการกับลูกตัวเล็กกินยากที่สำคัญสามารถร่วมกิจกรรมได้ฟรี
อือหือ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
โอ้
เพื่อนผมเนี่ยที่มีลูกเนี่ยสนใจกันทั้งนั้น
อือหือ
เดี๋ยวจะเอาหลานไปละนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนติดตามกิจกรรมดีๆได้ทาง PE Club ธัญญาก่อนธัญญาจะพูดเขาบอกนิดนึงมันเป็นปัญหาใหญ่มากนะคุณผู้ชม ระดับประเทศเลย
ค่ะ
พ่อแม่บางคนเห็นลูกกินยากเนี่ยปล่อยๆไปเถอะเดี๋ยวมันก็คงกินเอง
นะไม่ได
มารู้ตัวอีกทีลูก
้
5-6 ขวบมันไม่โตแล้วนะฮะ
ตัวเล็ก
ขาดสารอาหารไง
ไม่โตเราถึงบอกว่า happy มากว่ามีโครงการนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับกับ S-26 PE Gold เพราะว่าเราอยากเห็นพ่อแม่มีลูกที่สมบูรณ์แบบ
ที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
S-26 PE Gold นะคะ เป็นตัวช่วยที่เหมาะมากสำหรับเด็กที่กินยากช่างเลือกโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ามีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับลูกๆเนี่ย โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีลูกตัวเล็กนะคะ แล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่เหมาะกับเด็กกินยากช่างเลือกโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าอยากให้ลูกโตไวทันเพื่อนเนี่ย นอกจากจะเสริมนมก็ต้องควบคู่ไปด้วยเทคนิคดีๆจาก PE Club นะคะ ที่จะมาช่วยปรับพฤติกรรมของลูกอีกทางด้วย เห็นได้จาก 3 คู่ลูก คู่แม่ลูกเซเลบนะคะ ที่กินดีขึ้นลูกน้ำหนักขึ้นจากที่เราเห็นในภาพเนี่ย เด็กแต่ละคนน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจริง ๆนะคะ และคุณแม่เนี่ยก็มั่นใจมากขึ้นว่าลูกได้รับสารอาหารที่เพียงพอเลิกเป็นเด็กตัวเล็ก คือต้องบอกว่าอย่างตัวที่เองเนี่ยก็มีแบบเรื่องราวน่ากลุ้มใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลียาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์
ครับพี่ยาครับ
ชอบทานผักผลไม้เวลาถึงเวลาที่จะกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะคายตั้งแต่เล็กเลยนะคะ
ฮะ
ก็เลยต้องมีวิธีการแบบบางทีอาจจะต้องเอาแครอทเนี่ยเข้าไปใส่ในเนื้อสัตว์บ้าง แล้วก็ปั้นเป็นรูปต่างๆ บางทีเนี่ยปั้นแล้วก็เราก็จะมีเรื่องราวว่าเออลิยาอันนี้นะมันเป็นดาวมันเป็นหมูมันเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบเออมากินกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้บ้างนะคะ
อ่า ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่า ลูกๆของบางบ้านเนี่ยไม่ทานผักเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาผักที่ลูกไม่กินเนี่ยมาผสมกับเนื้อหมูที่ลูกชอบ หรือปรับเป็นเมนูใหม่นะคะ เช่นเมนูแบบกะหล่ำปลีห่อหมูสับอะไรแบบนี้นะคะแค่นี้เนี่ยลูกๆก็จะเริ่มเปิดใจขอลองชิมของใหม่
อ่า อืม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 
ครับผม
บ้าง แต่บางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีพฤติกรรมการกินยากตามแม่บางทีแม่ไม่ชอบทานผัก
ครับ
ลูกก็จะเลียนแบบพฤติกรรมการกินนะคะ ก็คือแบบสมมติว่าแม่อยาก
อ่า
ยังไง
ให้ลูกกินผัก
อ่ะ
ครับ
แต่ตัวแม่เองเนี่ยโอ้โห cheer up ใหญ่
แม่ก็ไม่กิน
cheer up แต่ว่าหน้าตาแม่ไม่กินแล้วหน้าตาแม่แบบอีด้วยอ่ะ
แม่ก็ไม่กิน <laughs> เด็กอะรู้เปล่าว่าผู้ใหญ่โกหก
ก็นั่นไง
เออ
ผู้ใหญ่อะชอบคิดว่าเด็กไม่รู้เช่นแบบถ้ากิน่นะเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวเด็กรู้ทำไม
ใช
ใช่
ใช
จะไม่รู้
ครับผม่เนี่ยกินผักแล้วเหมือนป๊อปอายนะลูก
เด็กรู้เด็กฉลาด
ผมโดนเลยตอนเด็กเนี่ย
เราต้อง หาวิธีที่เราต้องรู้ตัวลูกเราด้วยอะว่าเราจะล่อให้เด็กเนี่ยทานผักทานหมูทานสิ่งที่มีประโยชน์ได้ยังไงนะคะ เห็นไหมคะว่าแค่ลองปรับนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลูกคุณได้นะคะ
ครับ
แค่ต้องคอยมองหาเทคนิคใหม่ๆ จนกว่าจะเจออะไรที่เหมาะกับลูกเรานะคะ ซึ่งก็สามารถไปหาได้ที่ PE Club กันเลย
ครับ
นี่นะคะต้องบอกว่าเวิร์กช็อปที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการแนะนำให้พ่อแม่เนี่ยทำเมนูเบนโตะพี่ลีออน
เป็นไงบ้างพี่
คือต้องบอกว่า ได้ใส่ส่วนผสมของนมนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสารอาหารเข้าไปมากขึ้น มีการตกแต่งด้วยผลไม้แบบที่เด็กๆชอบ
ครับ อืม
คือทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความน่ารักให้น้องๆเนี่ยอยากรับประทานมากขึ้น คือต้องบอกว่าเราต้องแบบ เราต้องทำเมนูให้น่าทานอ่ะ มีการตกแต่งเป็นการ์ตูนรูปสิงโตพี่ลีออน
เออดี น่ารักน่ารัก
คือเวลาที่เด็กๆเนี่ยจะได้ลงมือทำเองเนี่ยเขาจะรู้สึกสนุก แล้วก็จะภูมิใจมากที่ได้ทำแบบอาหารเอง
ครับ
แล้วเมนูแต่ละเมนูเนี่ยต้องเป็นเมนูที่ไม่ยากนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกิจกรรมระหว่างสมาชิกในครอบครัวเนี่ยให้ลูกได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการไปด้วย แล้วก็งานเวิร์กช็อปเนี่ยจะมีการจัดขึ้นที่โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะ ก็อยากที่จะให้ลองไปกันดู
อืม
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัวเลยทีเดียว
ใช่
อือหือ
ดีมากเลยครับผม
ค่ะ
ธัญญาไม่หายใจเลยเหรอฮะ
นะ โอ้ย
<laughs> เรื่องลูกถนัดเลย
ก็นะเรื่องลูกเนี่ยขอเหอะ
เดี๋ยวก่อนไม่จบแค่นี้นะครับนอกจากเราจะได้พูดคุยกับ
ครับ
3 คู่แม่ลูกเซเลบเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เลี้ยงลูกตัวเล็กกินยากแล้วเนี่ย ทางนมผง S-26 PE Gold โฉมใหม่ และ PE Club ชมรมเด็กตัวเล็กเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างคุณแม่ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินยากช่างเลือก แล้วก็อยากให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
ครับ
อืม
เพื่อเข้า Facebook
ค่ะ
และเข้าไปในแฟนเพจของ PE Club
ฮะ
ขึ้นหน่อย และกดไลค์
อืม
แฟนเพจ PE Club ชมรมเด็กตัวเล็กนะครับ เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมเวิร์กช็อปได้ มีจัดกิจกรรมทุกเดือน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบอกแล้ว หรือจะพาหลานไป
ครับ
ค่ะ
นะหรือจะ add ไลน์มาคุยที่ @PEClub ก็ได้นะครับ
ครับ
ที่พร้อมให้คำปรึกษาทุกคำถามเกี่ยวกับลูก
อือหือ
ตัวเล็กนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย